อ๋อร้านเดิมของเอเดลิเวอรี่นะคะก็อยู่ตรงแยกสี่แยกเซเว่นโลตัสทางไปสองดาว มันก็คับแคบเนาะร้านก็เล็กนิดนึง แล้วก็ด้วยที่พี่เอเขาป่วยด้วย ตรงนั้นที่จอดรถก็จะลำบากนิดนึงค่ะ ก็เลยคุยกับทางพี่พรเขาพี่พรกลางวันก็จะไม่ค่อยไม่ได้เปิดร้าน คุยกันเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ขอจอยพื้นที่ แล้วก็ร้านก็กว้างขึ้น แต่ว่าพี่เอก็ยังทำกับข้าวเหมือนเดิม
ยังทำเหมือนเดิมค่ะ แกแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ
กับข้าวที่มีหลักๆก็จะเป็นข้าวแกง
ไข่พะโล้กะเพราพะแนง ผัดเผ็ดซี่โครงหมูน้ำแดง
แต่ขอแนะนำด้วยจ้ะเด้อข้าวคลุกกะปิที่นี่อร่อยมาก มีรับส่งด้วยค่ะสองกล่องก็ส่งให้ แถวนี้จะเป็นแหล่งอาหารค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาเห็น ที่นี่อากาศดีแล้วก็มีกาแฟ เย็นๆก็จะมีเครื่องดื่มเย็นๆด้วยค่ะ แต่ว่าช่วงร้านข้าวแกงเราก็จะตั้งแต่7โมงถึงบ่าย2ฝากข้าวแกงพี่เอด้วยนะคะ อยู่ในซอยหลังออมสินนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะชิมนะคะข้าวแกงการันตีความอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ